Downside อ่ะเพราะผมมองว่าบริเวณสักประมาณ 1,520 1,500 จุดเนี่ยมันน่าจะพอรองรับไหว ก็ถ้าดูจริงๆเนี่ยตลาดอื่นดูดีหมดนะ มีตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยที่มันค่อนข้างจะอ่อนของเขา มันก็ค่อนข้างจะแปลกนะครับ เพราะไปดูเนี่ยตัวแม้ว่า PE บ้านเราจะสูง แต่ว่าพวกเขาเรียกอะไรตัว Market Earning Yield เราก็พอใช้ได้นะครับเพียงว่าก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นความกังวลนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับตอนนี้หลังการเลือกตั้งเนี่ยความชัดเจนมาผมคิดว่าสถานการณ์มันน่าจะปรับดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะต้องจับตาดูนิดนึงก็คือเนี่ยการประชุมเฟดเนี่ยที่ตลาดหวังไว้เยอะก็คือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหวังว่าเจอโรม
ครับ อืม อืม
พาวเวลน่าจะส่งสัญญาณทิศทางในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยว่าจะชะลอการหยุดขึ้นหรือเปล่าเพราะตอนนี้ถ้าขยับขึ้นต่อเนี่ยกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยมีปัญหาแน่นะครับตอนนี้มันก็มีปัญหาอยู่แล้วถ้ายังขยับขึ้นไปอีกในความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นไปอีกก็ยังคือเนี่ยตามดูว่าเจอโรม
อืม
พาวเวลจะส่งสัญญาณเรื่องดอกเบี้ยยังไงนะครับถ้าชะลอการขึ้นเนี่ยตลาดก็อาจจะผ่อนคลายระดับนึงแต่ว่าทิศทางโดยรวมเนี่ยภาวะเศรษฐกิจในระยะถัดไปผมว่ามันมีความเสี่ยงที่มันยังเจอภาวะถดถอยนะตอนนี้มันน่าจะเริ่มชัดแล้วนะครับ GDP แต่ละประเทศมันเริ่มหดตัวภาคการผลิตเนี่ยไม่ฟื้นยังไม่ฟื้นเลยโดยจีนเนี่ยที่เราหวังไว้เยอะเนี่ยนะครับผ่านมา2เดือนเนี่ยยังถือว่าไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ภาพตรงนี้มันจะทำให้เป็นภาพของการดีดกลับแต่เป็นภาพของการดีดกลับแบบจำกัดผมก็ยังมองว่ากรอบก็ยังน่าจะอยู่ระดับประมาณสัก 1,500 นะครับกรอบแนวต้านเนี่ยก็ยังไม่วางไว้สูงเท่าไหร่อาจจะ1570ถึง 1,600 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกรอบบนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ตัวแรกวันนี้เราดูไปที่ PTG นะครับก็หลักๆเนี่ยก็ลุกโดยรวมๆ
PT อะไรนะ
PTG ครับ ปั๊มน้ำมันเนี่ย
PTG อ๋อน้ำมันนะครับ
น้ำมันนะครับผม
ก็รวมๆเนี่ยเราคาดว่ากำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้ทั้ง
เชิญครับ
Q on Q และ Year on Year ส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของค่าการตลาดนะครับซึ่งตอนนี้ทางการให้กลับมาเก็บได้ที่ค่าการตลาดปกติละที่1.70 บาทถึง1.80 บาทต่อลิตรตรงนี้มันก็ส่งผลให้ ค่าการตลาดของฝั่งดีเซลเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ไตรมาส2เนี่ยวันหยุดเยอะนะครับเราคาดว่าในส่วนของปริมาณการใช้รถเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นด้วยก็น่าจะส่งผลบวกต่อวอลุ่มขายในช่วงไตรมาส2ต่อเนื่องนะครับก็ทั้งปีเนี่ย ประมาณการกำไรปีนี้อยู่ที่ 1.5 พันล้านบาทก็จะฟื้นตัวจากปีก่อน 56% แล้วก็ทิศทางโดยรวมเนี่ยทางผู้บริหารก็ตั้งเป้ายอดขายของน้ำมันปีนี้จะโตประมาณสัก 8-12% นะครับส่วนพวก non-oil นะครับธุรกิจที่ไม่เกี่ยวกับน้ำมันเนี่ย ในส่วนของตัวกาแฟของเขาเนี่ยตัวพันไทยก็คาดว่าจะขยายสาขาเพิ่มอีก นะครับอีก510สาขาแล้วก็รวมถึงโครงการที่เกี่ยวกับพวกปาล์มของเขาเนี่ยปาล์มคอมเพล็กซ์เนี่ยก็น่าจะกลับมาทำกำไรได้แล้วซึ่งตัวปาล์มคอมเพล็กซ์เนี่ยเขามีแนว มีวางแผนไว้เตรียมจะ spin-off เข้าตลาดในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้ด้วยครับก็แนะนำซื้อเป็นกำไรนะครับราคาที่
ครับ
16.80 บาทครับ
ครับคุณป้อเชิญครับ PTG ครับ
PTG ครับผม PTG นี่ดูดีส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้ากรอบจากระยะเป็นปีนะเป็น sideway ครับผมก็ยังดีที่ไม่หลุดกรอบลงมา ก็เมื่อ3วันก่อนทำ harami นะครับ แล้วก็ทำ harami reversal ขึ้นมา ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังขึ้นอยู่ slow slow แต่เพิ่งกำลังแต่ขึ้นได้ไม่นานครับ ก็วาง cut loss ไว้สักประมาณ 12บาท80 แล้วก็ฝั่งขาขึ้น ถ้าผ่าน 200 วันที่ 14บาท30 ไปได้ก็จะมีกรอบบนของ sideway ที่ 15บาท80 ครับพี่เอกครับพี่วิชัยครับ
คุณอภิชัยตัวที่สองเชิญเลยครับ
ครับอีกตัวหนึ่งเป็น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกข้าวโพดหวานนะครับตัว SUN นะครับซันนะครับก็หลักๆเนี่ยเราประมาณการกำไรในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับคาดว่าน่าจะฟื้นตัวได้ ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับหลักๆก็มาจากไปดูที่ตัวเลขส่งออกพวกข้าวโพดหวานแช่แข็งแล้วก็พวกข้าวโพดหวานกระป๋องแปรรูปเนี่ยก็ปรากฏว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยฟื้นตัวขยายตัวดีเลยนะครับเป็นขยายตัว double digit เลยนะครับทั้งสองประเภทนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะส่งผลบวกโดยตรงต่อผลประกอบการของตัวซันนะครับแล้วรวมถึงทางบริษัทเขาก็เตรียมจะขยาย กลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะในแถบเอเชียไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นเกาหลียุโรปแล้วก็ทางไต้หวันด้วยนะครับโดยเขาตั้งเป้าปีนี้ยอดขายน่าจะโตประมาณสัก 10-15% นะครับแล้วก็มีการออกแบรนด์ใหม่นะครับเป็นพวกผลิตภัณฑ์พร้อมรับประทานในอีกประมาณ5 item ที่จะขายในตัว 7-Eleven ด้วยนะครับเราก็ประเมินในส่วนของกำไรปีนี้นะครับน่าจะอยู่ที่246ล้านบาทก็ฟื้นตัวเมื่อเทียบกับปี กำไรปี 66 นะครับเราคาดไว้ที่246ล้านบาทฟื้นตัวเมื่อเทียบกับ 65 เนี่ยเกือบเท่าตัว นะครับแล้วก็ปีหน้าคาดว่ากำไรยังเติบโตต่อเนื่องครับก็แนะนำซื้อนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายอยู่ที่6บาท10 สตางค์ครับ
ครับ ในเชิงทางเทคนิคคุณป้อเชิญครับวิเคราะห์ก่อนในเชิงทางเทคนิคเป็นยังไงครับ
ในเชิงเทคนิคต้องบอกก่อนว่าต้องถ้าทั้งนี้ต้องขอถือให้แท่งวันที่ 26 เป็น false signal นะครับถ้ามองถ้าเป็น false signal เนี่ย ก็ถือว่าตัวเนี้ยทำ higher high ทำ lower high ด้วยนะครับ ก็แสดงถึงความเข้มแข็งว่ามันจะเริ่มสู่การเหวี่ยงขึ้นนะครับเหวี่ยงขึ้นเกินเส้น200วันลงมาแล้วลงมาอีกทีขึ้นไปอันนี้ควรจะเลยเส้น200วันแล้วยืนได้นะครับกำหนด cut loss เอาไว้ที่4บาท44เป้าแรกขอให้ไปที่5บาทครับจริงๆแล้วมันก็จะกลับค่ากับหุ้นอาหารสัตว์แหละครับ เพราะว่าซันนี่เขาก็อยู่ฝั่งประมาณต้นทุนนะครับผมก็ยังดูดีครับผมพี่เอกพี่พิชัยครับ
ครับตัวสุดท้ายครับคุณอภิชัยเชิญครับ
ครับตัวสุดท้ายดูไปที่ตัวแมคโครนะครับก็ ในส่วนของแมคโครเองเนี่ยก็ในส่วนของกำไรไตรมาส1นะครับ consensus ประเมินเบื้องต้นไว้ประมาณสัก 2,000 ล้านบาท ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ 3% year on year แต่ Q on Q เนี่ยจะหดตัวประมาณสัก 15-17% นะครับที่หดตัว Q on Q เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของต้นทุนประกอบการพวกค่าน้ำค่าไฟที่มันปรับตัวขึ้นนะครับแต่ทิศทางโดยรวมนะครับก็ประเมินว่าในส่วนของแมคโครปีนี้ยอดขายพวกค้าปลีกทั้งในประเทศแล้วก็ทางฝั่งมาเลเซียน่าจะกลับมาขยายตัวดีนะครับรวมถึงแผนในเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ดอกเบี้ยเนี่ย จะลดลงนะครับก็ประเมินว่า กำไรนะครับปีนี้ก็น่าจะกลับมาขยายตัวประมาณสัก 50% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับกำไรปีนี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวสัก 1.1 หมื่นล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้น 50% year on year นะครับก็ ปัจจัยบวกช่วงสั้นก็ยังลุ้นนะครับว่าเป็นอีกหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อาจจะมีโอกาสถูกนำเข้าไปคำนวณในตัวดัชนี MSCI นะครับราคานะครับปัจจัยทางพื้นฐานนะครับก็อิง consensus อยู่ที่ 43 บาทก็แนะนำซื้อเก็งกำไรครับในส่วนของตัวสยามแมคโครครับ
ครับ คุณป้อเชิญครับ
แมคโครครับผมก็เปิด gap ลงมาตอนช่วงเดือน2อันนี้มาจากที่ ผิดหวังเข้า MSCI นะครับแต่ว่า ต้องลุ้นดูว่าเขาจะเข้าได้ไหมเป็นหนึ่งในหุ้นที่เก็งว่าจะเข้า MSCI นะครับ แต่ถ้ามองแบบนี้คนที่ติดฝั่ง MSCI ครั้งที่แล้วเก็งเอาไว้ก็จะทุนประมาณ42 บาทดังนั้นแล้วถ้าประกาศติดก็อาจจะขึ้นไปรับกลุ่มพวกนั้นได้สั้นๆเนี่ยฟอร์มเป็น triangle นะครับผม cut loss ให้เอาไว้ที่ประมาณสัก30.50 บาท เป้าที่ triangle บนเนี่ย39.70 บาทถ้าข้ามไปได้จะเปิด gap ทางขึ้นมากๆแต่ว่าเข้าจะว่าถ้าข้ามไปได้คงจะต้องใช้ข่าวหลายๆข่าว MSCI มาช่วยดันถ้าตัวนี้มองกรอบนี้ไปก่อนครับพี่เอกครับพี่วิชัยครับ